สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เตียงหักกันสนั่นวงเลยนะครับ ก่อนหน้านี้คือผมพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการจากลาแล้วก็การเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบของตนเองในฉบับของนิลุย นิลุยมีเพื่อนที่ดีครับมีเพื่อนที่เป็นศิลปิน นั่นก็คือแพรวพราวแสงทอง เป็นเพื่อนกันคบกันมานานนะครับ แล้วก็เป็นผู้จัดการด้วย ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับนิลุยเยอะๆนะฮะ เตียงหักสนั่นวงนิลุยเนี่ยเขามีความใจเด็ดนะครับกับความลับจนหยดสุดท้าย หลังต้อมน้อยนะครับก็คืออดีตสามีนะแอบซุ่มเงียบแดนเซอร์ร่วมวง แฟนเขาเป็นแดนเซอร์เหรอครับ ไอ้ดูก็เพิ่งรู้นะคือกลายเป็นประเด็นร้อนมากๆเลยนะครับที่ความจริงถูกเปิดเผยว่า ต้อมน้อยเนี่ยนะอดีตคนรักของนิลุยเนี่ยแอบไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับน้องเกด น้องเกดก็คือแดนเซอร์ในวงแพรวพราวแสงทองแหละนะครับ เอ๊ะทำไมเป็นอย่างเงี้ยนะคือใจจริงลึกๆเราเนี่ยเราพยายามจะเข้าใจธรรมชาติของผู้ชายนะครับเพราะว่า มันก็ต้องมีบ้างทั้งเลทั้งกระพริบตาให้ทั้ง มันมีความชอบเวลามันเจอแล้วมันแบบว่าเอ้ยมันใช่มัน spark เมื่อลองคบกันเนี่ยผู้หญิงจะมีความละมุนละม่อมกว่าเนาะขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยทาง ต้อมน้อยอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นะครับหรืออยู่กับนิลุยแล้วมันเกรงใจมันลำบากหรือยังไง แต่ผมเชื่อว่าลึกๆอ่ะนิลุยแอบไปร้องไห้แน่นอน แอบไปทำใจแน่นอนแต่เขาเก็บความลับมานานแสดงว่ารู้มานานแล้ว เธอคนนี้เก่งนะครับเธอคนนี้คือเข้าใจอ่ะ แอบไปมีความสัมพันธ์ลับกับน้องเกด แดนเซอร์ในวงแสงทองซึ่งงานนี้ชาวเน็ตยกย่องให้นิลุยเป็นนางเอกตัวจริง แอบวิเคราะห์ดูก็ว่าเป็นนางเอกตัวจริงนิลุยเนี่ยเป็นนางเอกตัวจริงที่ยอมแบกความทุกข์ แล้วนางก็นิ่งมานานเพื่อรักษาภาพรวมของวง ภาพรวมของวงคือออกไปเป็นวงกว้างทุกสิ่งทุกอย่างคือ งานและไม่ให้มีข่าวเฉาออกไปและไม่ให้มีข่าวเสียออกไปเพราะว่าหนึ่งเลยคนเขาจับตามองเขาจะมองที่ดารามองที่ศิลปินมองที่ผู้จัดการ อันดับแรกเลยมีข่าวเฉาหรือเปล่ามีข่าวเสียหรือเปล่าแล้วเป็นอย่างนี้ปุ๊บจะอยู่กันยังไงสงสัยมีแต่ความเครียดสงสัยมีแต่อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายปนเปเรื่องชู้สาวอีกแล้วนะตัวหัวหน้ายังไม่พอเอาตัวลูกน้องมาอีกอะไร <laughs> นะครับปัญญาอ่อนไอคนที่พูดอย่างเงี้ยคิดอย่างเงี้ยปัญญาอ่อนเพราะอะไร เพราะคุณไม่รู้ข้อมูลแห่งความเป็นจริงคุณไม่รู้ว่าเนี่ยแหละมันเป็นเรื่องธรรมชาติ นะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ นะคุณอย่าโลกสวยอย่ามาแบบโอ๊ยสู้วงของฉันไม่ได้วงของฉันคือสะอาดทุกอย่างคลีนนิ่งเลยสบายๆไม่มีเรื่องข่าวเช้าให้เสียหายนะโอ้ยรักษาไว้ให้ดีนะครับรักษาไว้ให้ดีขอให้อยู่ไปนานๆขอให้มีแต่ความสุขแล้วกันนะเพราะว่าชีวิตมันก็คือชีวิตอะไรจะเกิดเราไม่รู้ วันข้างหน้าจะเป็นอะไรเราไม่รู้ต่อให้เราทำดีขนาดไหนคนรักเราเยอะขนาดไหนสุดท้ายก็ต้องตุย สุดท้ายก็ต้องตายไปในที่สุด นะมันคือสัจธรรมครับแล้วมันแก้อะไรไม่ได้ สิ่งที่แก้ได้ก็คือการที่มีชีวิตอยู่ ยังมีชีวิตอยู่นะฮะแล้วก็ มองเขาเดินไป อย่างมีความสุขถ้าเขาเลือกแล้วเลือกแล้วจะรั้งไว้ทำไมอ่ะ ในเมื่อเขาเลือกผู้หญิงแล้วคุณจะรั้งไว้ทำไมก็ปล่อยเขาไปสิใช่ไหม งานเนี่ยชาวเน็ตคือแบบให้กำลังใจนิลุยเต็มที่แล้วก็ให้นิลุยเนี่ยเป็นนางเอกตัวจริงที่ยอมแบกความทุกข์และความนิ่งเงียบมานานเพื่ออะไรเพื่อรักษาภาพรวมของวง ลั่นนะครับถ้าไม่ใช่เพราะความอดทนของนิลุยเรื่องนี้คงเช้าไปนานแล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นการส่งกำลังใจ ให้สาวสตรองที่หลุดพ้นจากรักสามเศร้าครั้งนี้นะฮะ ก็มีข่าวไงว่าเตียงหักอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ไปว่าเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาถือว่า เขามีความสุขแล้วเขาเลิกลากัน ตัดมลพิษออกจากชีวิตตัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตแล้วชีวิตของเธอก็จะเริ่มใหม่ด้วยความสุข นะอาจจะมีระทมใจบ้างเมื่อเห็นคู่รักแพรวซันแต่งงานแต่ความเป็นเพื่อนสนิทอะแพรวพราวเขารักนิลุยนะ นิลุย ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของความรักนิลุยก็ลุยงานต่อไป นะเคลียร์งานทุกอย่างดูงานตารางอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวสักวันก็ต้องเจอครับเรารักตัวเองให้มากๆนะนิลุยนะรักตัวเองให้มากๆสวยขึ้นสวยขึ้นให้มากๆนะครับรับรองต้องมีใครสักคนเข้ามาหาแน่นอนและเราก็จะลืมอดีตไป นะเพราะว่าอดีตคือความทรงจำ ที่สวยงามเราคิดถึงตอนที่เรารักกันคิดถึงตอนที่เรามีอะไรให้กัน ช่วงนั้นคือช่วงที่ดีที่สุดนะครับแต่ไอ้เรื่องที่แบบมีมือที่สามเข้ามาอันนั้นอะปล่อยไปอันนั้นฉันไม่นับไม่เกี่ยวไม่ต้องสนใจ เราเอาแค่ความทรงจำสีจางๆเมื่อตอนที่คุณกับฉันเป็นแฟนกันและคุณก็ต้องเริ่มปีใหม่แล้วมีคนมาจีบมาให้ดอกไม้มาให้ของขวัญ คุณ ลองเปิดใจดูอีกครั้งหนึ่งนะครับรับรองคุณจะเจอคนถูกใจกว่าคนเก่าก็ได้นะครับนะ <laughs> โอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ